สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยเหมือนเดิมนะจ๊ะกับเกมสาวถ้ำของเรา วันนี้เราก็จะลุยมันไปเต็มข้อเหมือนเดิมนะจ๊ะลุยกันที่ตัวเกมวันนี้ผมมีทุน 2,000 นะอ่ะ เริ่มที่ scatter ซื้อแบบรัวๆนะวันนี้เหมือนเดิมซื้อไปที่ bet 10ก่อนเลยอันดับแรก500 บาทหมานอยู่แล้ววันนี้ คำนวณมาอย่างดีวันนี้เราต้องหมานต้องปัง ต้องไปให้สุด ไม่รู้จะไปสุดไหมวันเนี้ยบอกเลย เอามาดีแต่ช็อตแรกมาสวยๆก่อนเลยเป็นไง แต่ได้น้อยไปหน่อยนะโหแตกตั้งเยอะได้มา75 บาท เอาดิเอาดิ มาต่อไหมเอา โอ้โหเสียดายหน้าม่วงหน้าชมพูไม่เข้าแถว3ลิ้นพันกันเลย เอามาไอ้คูณ8แล้วเอามาต่อคูณ10แล้วแถวนี้เอารับไปต่อสิจ๋าเอามา วายทำงานไหมวายไม่ทำงานแถว3น่าเสียดาย ไหลต่อ ครั้งสุดท้ายโอ้โหดีนี่หน่อยเอาหมดเอามาไหม ขาดทุนไปที่230นะจ๊ะเราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอมเอาล้างหน้าไก่ขึ้นหนึ่งทีปุ๊บ แบ่งล้างหน้าไก่ขึ้นหนึ่งทีเป็นไง มาดิก็ต้องไวทำงานดิครับอย่างนี้รับไปอีกเอ้า หาทุนเพิ่มโอ้ยหาทุนเพิ่มหาทุนเพิ่ม มาหาทุนตรงนี้เพิ่มนะจ๊ะยังไม่ขาดทุนกลับมาที่ทุน 2,000 เหมือนเดิมเป็นไง โอ้โห มันน้อยไป20แม่งเลยมาโห อย่าทำตามผมนะโมโหได้อย่าหน้ามืดเดี๋ยวหัวร้อนนะกันนะจ๊ะขอ scatter 5ตัวแบบได้ free spin เยอะๆเอา5ตัวแล้วเขา6ตัวไปเลยไหนๆก็มาแล้ว6ตัวไหม6ตัวไหมโอ้5ตัวก็พอแล้วครับโอเค12ครั้งนะของมันหมานเลยเพื่อน เพื่อนสาวเราไหว้ละไปเลย เราจะฟังสาวไหลไปแบบเงียบๆเรื่อยๆอย่าไปเร่งอย่าไปเร่งเธอนะเงียบๆไป โอเคจ้า มาอย่างไงก็เอาหมดเอาหมดเอาหมดเอามาอีกไหมเอามาอีกเราก็เอาอีก ต่อไหม สาวไม่ต่อให้อีกหน่อยคูณ10แล้วต้องมาแล้วไหมโอ้โหไม่มา โอ้โหวายไม่ทำงานเลยแย่ดิครับโอเคมาแล้วมาแล้วโอเคมาแล้ว ลาไปนี่960ไหมมีขาดทุนละจ้าไปต่อเลย อีก2ครั้งของแบบมันหมานหน่อย มันอีก400ช่วงนี้คูณเท่าไหร่ละคูณ14ถ้าแตกทีดีบอกเลยว่า เต็มข้อนะจ๊ะอีกครั้งสุดท้ายขอเต็มข้อหน่อยโอ้โหเงียบกริบ ไม่เป็นไรถือว่าเราได้กำไรมา400กว่าบาทนะจ๊ะ ล้างละไก่หนึ่งที เพื่อความปังเอาอีกหนึ่งที เข้าฟรีดิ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 มาไหมโอ้มาแล้วเข้าฟรีมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ขอบพระคุณเข้าฟรีรอบนี้ไม่ต้องลงทุนเลยมาดิมาดิ เอาไหลต่ออีกไหลต่ออีกเอาไหลมาอีก เอาดิเอาดิ ว่ายละสาวฟรีของแบบมันหมานหน่อย เอามาแล้ว ช็อตเล็กๆเก็บไปก่อนเพื่อได้คูณนะคูณทีละ2ทีละ2แล้วไปแตกตักทีหลังเอาเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน นั่นแหละ ถ้าคูณ10คูณ12คูณ14เนี่ยบอกไปแตกทีนึงนี่ เยอะอยู่นะ มาแล้วคูณ10แล้วคูณ10แล้วเอ้าคูณ12แล้วเอาไว้ทำงานไหมเอาไว้ทำงานอีกเอาเรียบร้อยดิครับเอาต่อดิเอาคูณ16แล้วคูณ18มาต่อไหม ผมบอกนี่มาเลยเข้าฟรีเข้าฟรีอย่าไปหวั่นมาดิคูณ18แล้วกลัวอะไรอ่ะ เอาขออีกขออีกขออีกขอคูณ20ดิโอ้โห มาหน่อยมาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเอามาเลยคูณ18แล้วคูณ20แล้ว มาดิมาดิคูณ20แล้วนะ ครั้งสุดท้ายขอหน่อย โอ้โห ยังไหลไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ไหลได้อยู่นะรับไปที่718 บาทแบบหมันหมานเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะจ้าทุน 2,000 ผมได้มา 1,100 เกือบ 1,200 นะจ๊ะอ่ะเล่นกันอย่างมีสติมีสตังค์ใช้กันทุกๆคนทุกๆวันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย